ตอนนั้นร้องไห้ไปแล้วรอบหนึ่ง เสียใจว่าตัวเองเป็นต้องโดนอย่างนี้ ศาลก็เรียกไปตัดสินก็เลยโดนคดีว่ารับเว็บพนันนะคะก็โดนตัดสินเป็น 1,000 บาทแล้วก็รอลงอาญา1 ปีพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเรามี1เรื่องแล้วพออีกตอนวันต่อมาสน.มักกะสันก็ส่งศาลมาก็เป็น7คดีวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของทั้งหมดที่นาราเนี่ยไปคุมของประพฤติ2 เดือนที่ผ่านมาเนาะ ระหว่างนาราคุมประพฤติเนี่ยนาราก็ได้ทำความดีโดยการที่นาราเนี่ยทำโรงพยาบาลสนามนาราได้ช่วยคนนาราได้ พยายามทำอะไรหลายๆอย่างที่มันทำไม่ได้แต่เราก็พยายามที่จะทำศาลก็ตัดสินวันที่18ก็คือวันนี้ สิ่งแรกที่นาราไปถึงเนี่ยศาลเนี่ยให้เราไปนั่งรอที่ห้องพอนาราเข้าไปนั่งที่ห้องปุ๊บเขาก็อ่านสำนวนเพราะ7คดีอ่ะ7คดีมันเยอะมากเลยนะ7คดีอ่ะ เราก็โดนเขาอ่านไปพออ่านเสร็จแล้วปุ๊บศาลก็ตัดสินมาว่า นายอนิวัฒน์ประทุมถิ่นเนี่ยได้รับการเชิญชวนเล่นเว็บพนันแล้วได้มีการ โดนลงโทษวันนี้ฉัน ฉันเนี่ยมามอบตัวสืบเสาะปัญหาอะไรเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บศาลเนี่ยก็เลยตัดสินว่า เคยมีความผิดแล้วครั้งหนึ่งโดยการที่โดนไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งแรกเรื่องคลิปรักประยุทธ์ไหม
แม่หวัดดี ขายดีไหม
ดีค่ะ
ถามนิดนึงแม่รักประยุทธ์ไหมเนี่ย
ไม่รักค่ะ
อันนี้นะตั้งแต่นี้ถึงนี่เหมาหมดเลยแม่เหมาหมดใส่ถุงนะคุณพ่อหวัดดีขายอะไรมีกรอบ
พอวันนี้ศาลก็เลยบอกมีความผิดครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้ศาลจะลงโทษโดยการที่จำคุก1 ปีครึ่งแล้วศาลเนี่ยก็เห็นว่ายังเรียนยังเป็นนักศึกษาแล้วก็สารภาพโทษแล้วก็ เป็นครั้งแรกด้วย3อย่างนี้ทำให้นาราเนี่ยโดนตัดสินเหลือแค่1 ปี พอเสร็จแล้วปุ๊บอุทธรณ์อะไรเนี่ยก็เหลือ6 เดือน6 เดือนที่ทำให้ฉันไม่โดนติดคุกอะคืออะไรรู้ปะ โรงพยาบาลสนาม ที่ฉันไปทำ ศาลอุทธรณ์ให้ว่าฉันเนี่ยได้ไปทำโรงพยาบาลสนามมา2ที่ ที่แรกคือที่จังหวัดสระบุรี ที่ที่2คือที่ลพบุรีที่ฉันไปทำมา100 เตียง ก็เลยผ่านไปได้หลังจากนี้ก็เลยจะสัญญากับทุกคนว่านาราเนี่ยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันอีกสิ่งที่นาราเคยทำพลาดไปนาราขอโทษทุกคนขอโทษทุกคนจากใจแล้วขอบ
ในปัจจุบันนาราเห็นได้ว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วยังมีผู้ป่วยที่ยังตกค้างอยู่ทั้งคนตายทั้งคนติดเชื้อไม่ได้รับการรักษามีคนที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนาราเลยสร้างศูนย์พักคอยเพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้มากักตัวอยู่ที่นี่อย่างน้อยเนี่ย100 เตียงก็สามารถทำให้คนเนี่ยเข้ามารักษาได้เราไม่อยากเห็นใครที่จะต้องสูญเสียและจากกันไปอีกเป้าหมายของนาราวันนี้นารารู้สึกว่าโรคนี้มันสามารถรักษาได้คนที่เป็นเนี่ยจะต้องออกมากักตัวเพื่อไม่ให้แพร่เชื้อให้กับคนอื่นพอคนที่มันเป็นน้อยลงน้อยลงน้อยลงโรคมันก็หายไปเองวันนี้นาราหมดเงินไปเยอะมากแต่นารารู้สึกไม่เสียดายเลยเพราะนารารู้สึกว่านาราสามารถช่วยคนได้เป็นร้อยชีวิตให้เขาได้มีชีวิตเดินต่อไป ต้องบอกตรงว่าตอนนั้นนาราไม่มีเงินด้วยความที่เราเป็นเด็กด้วยเรารู้สึกว่าเราอยากมีเงินเยอะมากที่สุดและถ้าพูดตรงๆว่าเราทำวงการเน็ตไอดอลเนี่ยใครจ้างงานมาเสนองานมาเราก็อยากจะรับเพื่อให้เราได้มีเงินใจตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าขอให้ได้งานขอให้ได้งานขอให้ได้งานสิ่งหนึ่งเวลาที่นาราได้งานเนี่ยนารารู้สึกมีความสุขได้เอาเงินกลับไปให้พ่อให้แม่ให้ตายายได้มีความสุขให้หลานที่ตัวเองเลี้ยงเนี่ยมีความสุขเราเคยผ่านจุดที่เราจนมาก่อนวันที่เราจนเราหาเงินไม่ได้มันทุกข์ทรมานแค่ไหนแล้วนาราคิดว่านาราเนี่ยมีสิ่งสำคัญนั่นก็คือชื่อเสียงพอคนจ้างเราเราก็อยากจะโกยงานโกยเงินให้มันได้มากที่สุดเราคิดอยู่ในใจว่าวันหนึ่งถ้าสมมติเราดับแล้วเราไม่มีงานอย่างเงี้ยเราคงจะเสียดายที่หลังนาราเลยรู้สึกว่าถ้ารับได้และได้เงินเราก็ทำเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงเสียความเชื่อมั่นจะลบคำว่าอินาราเคยรับเว็บพนันออกไปเนี่ยมันยากมากต่อให้เราทำดีแค่ไหนมันก็ยังมีคำว่าอินารารับเว็บพนันอยู่เหมือนเดิมถ้าย้อนกลับไปได้นาราจะไม่เลือกรับเลยเพราะนาราเห็นถึงผลกรรมของมันแล้วเราต้องไปเสี่ยงกับคุกเสี่ยงตารางเสียเงินเรารู้สึกว่ามันเจ็บใจมากที่สุดและสิ่งที่ทำให้เราเสียใจที่สุดนั่นคือพ่อแม่พ่อแม่จะต้องมานั่งเสียใจกับเราต้องมาสร้างเรื่องให้พ่อกับแม่เราพอเราเป็นข่าวขึ้นมาชาวบ้านก็คือพร้อมที่จะเหยียบแม่เราต้องถูกนินทาไปด้วยแม่เราน้ำตาตกในทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าถ้าอยากเป็นเด็กที่ดีอย่าทำให้พ่อแม่เดือดร้อนและวันนี้เราทำให้พ่อแม่เดือดร้อนมันกลายเป็นที่ว่าเราไม่ใช่เด็กที่ดีถ้าย้อนกลับไปแล้วนาราจะไม่ทำเลย